ชายวัยกลางคนคนหนึ่งมีชื่อว่าชิด เขาแต่งงานอยู่กินกับเมียชื่อนางเพนมานานหลายปีแล้ว แต่ทั้งคู่มีทายาทสืบสกุลเพียงคนเดียวเท่านั้น แถมยังเป็นผู้หญิง นายชิดรักลูกสาวคนนี้ดั่งแก้วตาดวงใจ จึงตั้งชื่อให้เธอว่าดวงใจ แม้จะรักลูกสาวมาก แต่ด้วยความที่นายชิดมีที่นาหลายสิบไร่ แถมไม่มีลูกชายมาช่วยแบ่งเบาภาระการทำไร่ไถนา ซ้ำยังกลัวว่าต่อไปจะมีชายหนุ่มมาหมายปองลูกสาว เพียงเพราะหวังสมบัติเงินทองและที่ไร่ที่นาทั้งหลาย นายชิดจึงกลัดกลุ้มทุกวัน นับตั้งแต่ดวงใจยังเป็นเด็กจนเริ่มแตกเนื้อสาว เมื่อดวงใจโตเป็นสาว ก็เกิดเรื่องอย่างที่นายชิดกังวล เพราะมีชายหนุ่มมาติดพันดวงใจหลายคน แต่ละคนมีทั้งขยันทำมาหากิน บางคนก็เป็นลูกคนใหญ่คนโต ทั้งลูกผู้ใหญ่บ้าง ลูกกำนันบ้าง นั่นเป็นเพราะดวงใจเป็นหญิงสาวที่หน้าตาสะสวย ผิวพรรณดี จิตใจดี และชอบทำบุญทำทานเป็นชีวิตจิตใจ มีผู้ชายหลายคนที่เข้าตานายชิด และอยากได้มาเป็นลูกเขย แต่อนิจจา ดูเหมือนดวงใจผู้เป็นลูกสาวจะไม่เห็นตรงกับเขา เพราะดวงใจกลับไปชอบเจ้าไม้ หนุ่มหน้าตาดี แต่วาจาแสนกะล่อน ในความคิดของผู้เป็นพ่อ บ่อยครั้งที่เรียกลูกสาวมาตักเตือนถึงเรื่องนี้ ดวงใจก็ทำทีเหมือนจะนิ่งฟังและรับรู้ แต่พอพ้นจากวันนั้น ดวงใจก็ยังไปติดต่อคบหากับเจ้าไม้เหมือนเดิม